เฮ้ย Robux หมดใช่ไหม เอานี่ไป Thai Blox เว็บขาย Robux rate ราคาคุณภาพ เริ่มต้นที่ 1 บาทเท่านั้น เติมได้แล้ววันนี้เป็นต้นไป
คลิปนี้มีคำหยาบคาย เรื่องมากก็ไม่ต้องดู ไปปิดไปเฮีย
โอ้โห นี่เป็นเพลงที่ผมคุ้นเคยมากที่สุดแล้ว ตั้งแต่ที่ผมเล่น Minecraft มา ผมรักเพลงนี้สุดๆเลยครับ ใช่ ผมมาเกิดที่นี่แล้วฮะ นี่วัวนี่หว่าไอสัตว์ ว้าสวัสดี เราชื่อแจ็ค ยินดีที่ได้รู้จัก นายชื่ออะไรเหรอ โอเค ไอสัตว์ อ๋อ เมื่อกี้กูไม่ได้ฆ่าเพื่อนมึงอะเอาเนื้อไหม หิวเปล่า โควิด โอ้นี่คงจะเป็นม้าใน Minecraft สินะ โอ้โหเฮียเดินด้วยพลังจิต โอ้โห นี่ เป็ดหรือไก่วะ เป็ดหรือไก่วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว มันเป็นไข่วะ โอ้ ชิบหายแล้ว มันวิ่งตามเราแล้วเฮียตัวเฮียอะไรวะ น่าจะหนีพ้นแล้วนะฮะ โอ้ให้ตายเธอมันวิ่งไม่เลิกเลยอะโอ้ เดี๋ยวโหยโหไม่มาตามไม่เลิกมันเป็นเฮียอะไรวะ เฮ้ยมันไปไหนวะ มึงนี่มันโง่ใช้ได้เลยว่าแต่มึงเป็นใครวะไอสัตว์ โอ้ยเชี่ยมันมีคันธนู ไอ้โอ้แต่อย่างน้อยเราก็ไล่มันไปที่ตรงนู้นได้อะโอ้มันมีเป็นลังเลยฮะแสดงว่าข้างในต้องมีของแน่เลย <laughs> ชิบหายมันเห็นกูแล้ว กูต้องรีบเข้าไปเอาของจากมันอย่าเพิ่งยิงกูอย่าเพิ่งยิงกู มีของเย็ดแค่มีคันธนูมึงทำกับกูไว้เยอะกูเอาหมดแม่งเลยฮะ <laughs> ธนูด้วยฮะคันธนูเดี๋ยวเราจะไปบวกกับมันดีกว่า เอากูไม่มีธนูไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้อย่าเพิ่งยิงกูขอร้องละโอ้ไอ้เหี้ยอะไรวะไวก้าปะ ไวก้าเหี้ยอะไรวะไม่มีธนูไอ้ โอ้โหโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าแอบในน้ำแอบในน้ำ หาเราไม่เจอฮะ มันหาเราไม่เจอคิดว่ามันน่าจะหาเราไม่เจอ ตอนนี้ผมอยู่ในน้ำครับ ผม โอ้โอ้ โอ้ชิบหายแล้วซอมบี้ เดี๋ยวมึงอยู่ตรงนั้นก่อนมึงอย่าเพิ่งมากูขอหาอาวุธก่อนเฮ้ยเฮ้ยมึงได้ยินกูไหมขอหาอาวุธก่อนเฮ้ยไปเที่ยวอะไรวะกับกูเนี่ยมึงจะให้กูตายอย่างนี้ไม่ได้ไอสัตว์เอ้ย เฮ้ยเหี้ยไปตายสักทีเลยโอ้ my god ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า มึงตามกูไม่ได้แล้วละเพื่อน ตอนนี้เราได้ไม้มาแล้ว กูได้อาวุธมาแล้วมาไอสัตว์อยู่ไหน โอ้ ผมฆ่ามันได้ฮะ สุดยอดไปเลย เฮ้ย มันเห็นเราปะวะ ไอสัตว์เอ้ยมันเห็นคิดว่าเราควรแอบในดินฮะเป็นวิธีที่พ่อผมสอนมาเวลาผมเล่น Minecraft เดี๋ยวอย่าพึ่งเดี๋ยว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  เดี๋ยว เอามันออกไปเอามันออกไป เอามันออกไป เอามันออกไป อยู่ในนั้นแหละเพื่อน นั่นแหละ บ๊ายบาย <gasps> นี่มันมีหลุมไว้ ตก <laughs> การเอาชีวิตรอดที่ดีเราควรต้องมีไม้พักนี้เตรียมตัวให้พร้อมครับเราจะลงเหมืองกันโดย pickaxe เริ่ม น้องรักผมเจอเหมืองแล้ว เอา pickaxe กูพังซะแล้วไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราขึ้นไป craft ใหม่ดีกว่าเราจะ craft pickaxe นี่ แล้วเราก็จะ craft ดาบเพื่อกันไว้นะฮะ กันอะไรเหรอกันซอมบี้ไงสัตว์เอ้ยตอนนี้ผมคิดว่าถ้าเรามีธนูจากไอ้พวก คนเถื่อนมันน่าจะ work นะฮะเดี๋ยวผมคิดว่าเราจะฆ่าเพื่อเอาธนูจากมันสักหน่อย ไอ้เฮียนี่เสือกฮะตายไปอะไรเนี่ย golem ไม่ใครเป็นคนขังมึงเพื่อนเดี๋ยวกูช่วยมึงเอง
Hello there.
เฮ้ยเสือกมึงเสือกโอ้โหภารกิจเริ่มขึ้นแล้วฮะ เจอกูมึงเจอกู เรียบร้อยฮะเพื่อน เรามาช่วยนายแล้วเพื่อน โกเลมพวกเคียนี่มันขังไว้ฮะเดี๋ยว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 มึงเจอของจริง โกเลม ช่วยกูหน่อยเพื่อน คือกูโดดลุมอะ เฮ้ยช่วยกูดิไอ้เฮียเอ้ยโอ้แม่งไม่ช่วยเฮียอะไรกูเลยกูดูว่ามึงจะฆ่ามันไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้ มึงเป็นเฮียแล้ว เดี๋ยวโกเลมเอ้ยโกเลมช่วยกูแล้วเฮ้ย สวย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  เอาเลยเอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อน โอ้ยเหี้ยเยอะเกินกูไม่ไหวเพื่อนโอ้ย ชิบหายแล้วเราปล่อยให้โดน ให้โกเลมโดนหมามู่ไว้ไอ้เหี้ยมันตามแต่กูอ่ะโกเลมอ่ะไอ้เหี้ยไปฆ่าโกเลมเลยไอ้เหี้ยมันกว่าเยอะเลยฆ่ากูไม่สนุกเลยไอ้เหี้ยเป็นไก่ไอ้เหี้ยไม่สนุกหรอกเฮ้ยไปได้แล้วผายแล้วเราคงต้องสร้างกำแพงฮะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันยิงกันเองเฮ้ยน้องรัก โอกาสเนี้ยเหี้ยอะไร ขอโทษขอโทษ sorry sorry I'm sorry bro sorry sorry โอ้ยเหี้ย อ่า โอ้ยเหี้ย เฮ้ยคือกูจะหนีไงง่ายเหี้ยเหล็กใกล้ๆลาวาฮะ เรียบร้อย ไป โอ้ยชิบหายแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยอย่าเพิ่งมาเดี๋ยวเหลือสุดท้ายแล้ว แม่งมันโง่ฮะมันโดนลาวาของเราตายโอ้มีทาน เฮ้ยขอร้องแหละกูต้องการทาน โอ้ หยุดก่อนหยุดทาน มึงเข้าใจคำว่าโอ้โหคนไม่มีอันจะกินไหมเหรอ เราตายแน่กูตายแน่ โอ้ ไหน โอ้ my god เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเสร็จกูมีอะไรจะสั่งเสียก่อนตายไหมเพื่อน เป็นแบบ คล้ายๆลูกโอ้ทองพระเจ้ากูไม่อยากจะเชื่อว่ากูจะเจอทอง ชิบหายแล้วไง ออกไปออกไป ฮ่าร้อนไปดิร้อนไปดิ มึง ตัวดีไอ้เหี้ย ตาย เรียบร้อยโอ้โหเหี้ยไอ้เขียวๆนี้กูไม่อยากจะยุ่งนะเขียวๆนี้กูไม่อยากจะยุ่งนะ กูไม่อยากจะยุ่งนะกูไม่อยากจะยุ่งนะ โอ้ยอึดจังวะเออตายแล้ว ปุ๊บ โอ้เหี้ยโอ้กูโดนลาวามา